สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะจ๊ะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับ โอ้โห สวนเกษตรพาเพลินณบ้านห้วยก้อมตำบลโชเดียอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เฮาจะมารีวิวของงัวใหม่ เฮ็ดเซ็ตสุดๆงัวกับคนผู้ใดได้นอนดีกว่ากันกับเบิ่งเอาโลด พุ่นน่ะเบิ่งไฟ ไฟว่าแม่นเวทีหมอลำบ่พุ่นน่ะพี่น้อง แดนเซอร์โชว์ดิเวทีหมอลำนี่แดนเซอร์ <laughs> นี่ หลอดไฟปูหลอดไฟจักหน่วย นี่ดูนะคะ หลอดไฟจำนวน15หลอดนะคะ โอ้โห อยู่บ้านมี3หลอดหนึ่ง เงียบกี่เขาได้ไต่เอาอยู่คอกงัวนี่โอ้ย ค่ะก็เวทีหมอลำวันนี้ก็จะเป็น รางน้ำนะคะตรงนี้เตรียมไว้สำหรับรางน้ำให้วัวกิน นี่ ก็จะเป็นคอกหนึ่ง เคยมารอกหนึ่งหรือเปล่า นี่ ก็จะมีประตูพร้อมเข้าทางไหนดี ลัดเขาไปนี่แหล้วเนาะเอ้ย เฮาสิพามารีวิวด้านในกัน นี่เฮ็ดกับสร้าง นี่ ประตูเคนมาเปิดประตูหน่อย นี่ประตูอยู่ไปพุ่น นี่นะคะประตูบานประตูของเรา โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่ก็สิปิดไปฮอดพุ่น จอดไว้นานก่อน นี่ ก็จะเป็น รางหญ้า รางสำหรับกินหญ้ากินอาหารของงัว นี่ ผลระบบไฟจัดเต็มเอา ปิดทำไม เปิดก่อน โอ้โห นี่เวลาปิดไฟ ยามเปิด ยามกลางคืนก็สิเป็นจังซี่เนาะ คนน่ะหลอดไฟ โอ้โห
บ้านคนหรือบ้านหมาครับ
เบิ่งประตูประตูใหญ่หวาดเวีย ประตูเคนมาเปิดประตูหน่อยเนี่ยอีกอันนึง มาเปิดโชว์หน่อยประตู นี่ประตูยามปิดเขาก็สามารถปิดแต่จังซี่ได้เลย นี่ มืดนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่นกำลัง ถ่ายรูปตรวจสอบระบบไฟ นี่ โอ้โห เปิดประตูโชว์สิ นั่นแหละ นั่นแหละ เปิดประตูโชว์จังหน่อย ไปพุ่นนะ
มันคือยังว่าสนิท
ก็ไว้ยังสั่นแหละ
อย่างขอบ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้
พูดนะเบิ่งเทียบจอดรถได้ประมาณ รถ10ล้อได้ประมาณ10คันได้ในคอกไง ถึงจะเวอร์ไปหน่อยแต่ก็คือ
ไหนอีหลี
ปิดเข้ามานี่ ประตูสามารถเปิดได้180องศา นี่ได้สิโชว์ให้เบิ่งเคนมาเปิดประตูดิ เปิดประตูโชว์หน่อย โซ่พะแน่ เปิดไปทางนู้นก่อนแล้วก็เปิดมาทางนี้ นี่ประตูสามารถเปิดได้180องศา มาตรงนี้ด้วย โอเค มาอีก มาอีก นี่ ไปได้ทุกทิศทาง ไฟก็เดินเรียบร้อย นี่ก็จะเป็น หนึ่งช่องหนึ่งบล็อกหรือเปล่า เขาเอิ่น มาเบิง หมองรับประทานอาหาร ที่รับประทานอาหารนะก็จะเป็น แบบนี้ เบิงหลอดไฟ นี่ไฟใส่ไฟบ้านครบเลยนี่แจ้งวันนี้สวยงามเลย ไฟฟ้าครบวงจร ประตูมีกี่ช่องนะ1 2 3 4 5 6ประตู6ประตูใหญ่กับ6ประตูเล็ก1แล้วก็มีช่องสำหรับ วางน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นงบประมาณ ไม่เกิน300,000ประมาณ290,000 บาท นี่เล็กกับบักย่างดีเลยนี่ เดินไฟเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อทีมงาน